Hei! Hei! <laughs> <I, I. laughs> <I don't. laughs> เห็นเต็มแต่มันดูจากเท้าแล้วก็เะยเฮ้ยเ้าเไม่้เลยเหเห็นเต็มเต็มอ่ะที่ไม่เห็นเลยสิมียกเท้าทีแก้บเท้าเรายหัวเลยอะกนขาม่นี่เหนื่อยไหมวะเข็ดั่นกำลังแบบพี่ไอ้เฮ้ อะไรอ๋อเอเมไปจบอกยาที่้ดนเมมนกระแทกของเท้ารองเท้าวินต้องดาพีเขาไทำพี่ไออย่างนั้นอ่ะบอกดลยท่าเนี้ยที่เตะขึ้นอะ้แล้วให้ก็พยายามแบบพี่ไอพี่ไอเนี้ยโอ้ตูพี่ไอเอ เมื่อกี้ลื่นนะคนกำลังกำตาหนอนคนกำลังแก้คุณครูลื่นที่ไหนเน็ต